สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับรถเข้าใหม่นะคะ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาว ตอนนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ ทางเต็นท์เรามีโปรโมชั่นมากมายเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการออกรถในช่วงนี้ สนใจนะคะ เข้ามาดูรถพร้อมคุยรายละเอียดกันได้เลยค่ะ เรามีโปรเด็ดๆให้กับคุณลูกค้ามากมายเลยนะคะ คันนี้นะคะ ด้านนอกเราก็จะใส่เป็นสเกิร์ตรอบคัน ลงเป็นแม็กฟอร์จูนตัวใหม่ขอบ สิบแปด พร้อมยางใหม่ค่ะ ห้องคนขับด้านหน้า แผงประตูหุ้มหนังผ้าม่าน คอนโซลกล่องกลางเท้าแขนนะคะ คอนโซลปรีค่ะ วางแก้วน้ำขวดน้ำ อันนี้ก็เก็บของได้ จอ Android ลงไปขนาด สิบ นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ค่ะ กล้องหน้าแบบบันทึก พร้อมกล้องหลังเป็นกล้องถอยในตัวนะคะ ห้องผู้โดยสารค่ะ มีบันไดเท่ๆนะคะ มีไฟ ประตูดูดค่ะ คอนโซลแบบใสนะคะ คอนโซลนี้แข็งแรงนั่งได้ค่ะ มีบาร์ข้างเท่ๆ พร้อมเอ่อที่วางแก้วขวดน้ำนะคะสำหรับสายดื่มให้ด้วยค่ะ จุดชาร์จ ยู เอส บี รอบคัน ห้า จุด คันนี้จะเป็นโทนสีโอโรสนะคะ เบาะ สามแถว เก้าที่นั่ง เบลออโต้ค่ะ หมอนทรงมิกกี้เมาส์ ด้านข้างนะคะ เราก็จะตัดดำทำให้ภายในดูเด่นขึ้นค่ะ หลังคา วี ไอ พี แต่งใหม่ นี่นะคะ ลายสวยค่ะ เท่ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ เป็นระบบไฟเจ็ดสี จะมีรีโมทให้ควบคุมค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว ดูหนังฟังเพลงนะคะ เชื่อมต่อ YouTube นะคะ ผ่านระบบ Android ด้านหน้านะคะ จอ Android ด้านหน้าได้เลยค่ะ รถสวยมากค่ะ รถเดิมๆบางๆกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ จะลงเป็นตู้ซับดอกสิบ เครื่องเสียงครบชุดค่ะ สเกิร์ตแบบมีไฟ เบาะหลังเราเป็นเบาะผาให้แล้วนะคะสำหรับทางฉุกเฉิน แอร์ไมโครบัสใหม่ ความเย็นเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันค่ะ กล้องหลังนะคะจะเป็นกล้องถอยในตัวค่ะ คันนี้เกียร์ออโต้ น่าใช้มากๆนะคะ คุณลูกค้าแต่งใหม่ทั้งคัน สนใจเข้ามาดูรถมาคุยรายละเอียดกันได้ค่ะ ตอนนี้มีโปรเด็ดๆหลายตัวเลยนะคะ โทรมาสอบถามตามเบอร์ที่ลงไว้ก็ได้ค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องเอกสารหลักฐานในการซื้อนะคะ เดี๋ยวดูการใช้งานค่ะ ไม่นะคะ ประมาณแสนหกเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะพวงมาลัยใหม่มาก ระบบต่างๆนี้เราแต่งใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ ใช้ของใหม่ทั้งหมดเลย เราจะตรวจเช็คเครื่องยนต์ของเหลวก่อนส่งมอบให้ค่ะ คุณลูกค้าโทรมาปรึกษาเรื่องเอกสารหลักฐานในการซื้อ ได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ลงค่ะ คันนี้นะคะ ราคาตามที่ลงไว้ในคลิปเลยค่ะ